โอเค พร้อมแล้วครับผม มา เฮ้ย สวัสดีครับทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การนะแคส game นะครับผม Pokemon X กับผม Nakgamer นั่นเองนะครับผม วันนี้นะฮะ เรามาต่อกันจากใน part ที่แล้วนะหลังจากที่ผมมาถึงบริเวณน้ำพุนี้แล้วนะฮะ เราจะมุ่งหน้ากันไปต่อนะครับผม แต่ผมอยากเก็บเลเวลก่อนจัง แต่ไม่เป็นไร มา เดี๋ยวเราดูในนี้พุ่มไม้นี่มีอะไร แปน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 ตูดู <gasps> เลดี้บาร์ผมต้องจับมัน จับทุกอย่างที่ขวางหน้านี่เป็นกฎของเรานะฮะ จับทุกอย่างที่ขวางหน้าสครัชมันจะตายไหมเนี่ย อย่าตายนะลูก เรือตายปะเฮ้ยไม่ตายจับเลยคราวนี้ถึงเวลาจับละ Supersonic อย่ามึนนะลูกนะอ่ามึนแล้ว <laughs> ไม่ต้องกลัวลูก ฉันจะใช้นายใช้ท่าไม่ตายของนายนะคือใช้ท่าโปเกบอล โปเกบอล go ได้ไหม ได้แล้วครับผมเยี่ยมมาก เย้บานาน่ากล้วย <laughs> ไม่ใช่กล้วยกล้วยมาเก้าเลยนะเยี่ยมมาก ไหนดูสิ Lady Bar เอาเฮ้ยผมลืมอ่านอ่ะเศร้าเลยให้ตายสิกดเร็วไปช่างมันเถอะ เซ็งเลยผมชอบอ่านนะแท้แต่ไปค่อยอ่านแล้วกัน โอเคขวาลายซ้ายดีเอาซ้ายก่อนมาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวตรงกลางมีของเก็บ เก็บดิฉันจะเก็บของนะเฮ้ยตายสิหนู บ้าจริงตัวอะไรนี่เราจับยังยังไม่จับใช่ปะ มาถึงเวลาจับแล้ว ตบมันให้ตายลูกตบมันให้ตายท่าสครัชของนายตบมันซะตบมัน เยี่ยมครับจับเลยคราวนี้จับเลยฮะ ไม่มีโอกาสรอดแล้วไอ้หนูไม่มีโอกาสรอดแล้วฉันจะจับแกฉันจะจับแกเดี๋ยวนี้แกต้องไม่มีโอกาสรอดแล้วฮ่าฮ่าแกต้องเป็นทาสของฉันเฮ้ย Pokemon จะหมดแล้วอ่ะต้องไปซื้อเพิ่ม เยี่ยมเลย <laughs> เย่ได้แล้ว ฟลาเบเบ้ฟลาเบเบ้ได้แล้วนะจับแล้วฟลาเบเบ้ โอ้ยเร็วขึ้นเร็วอย่างรวดเร็วมากอะให้ตายสิ Gas Attack เยี่ยมเลยฮะ มันจะทำการ is draw out and control hidden power of the flower อ๋อควบคุมพลังแห่งความลับเอ้ยพลังที่ซ่อนอยู่ของดอกไม้ เจ้าดอกไม้ของเฟลเบเบ้นั้นจะสามารถเก็บ อ๋อเก็บเอาไว้ในตัวของมันเอง เออไม่ตั้งแล้วกัน ฉันเก็บได้ยังฮะ Poison Barb มาทำอะไรเนี่ย อ๋อ เพิ่มอันนี้เดี๋ยวนะ ใช่ไหม น่าจะเป็นไอเทมที่เอาไว้เสริมได้ เดี๋ยวค่อยว่ากัน สู้กับเด็กนี่ก่อน มาสู้กันลูก มา <coughs> ปัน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  บูดิว <laughs> แกจะใช้บูดิวสู้กับฉันงั้นเหรอ ฝันไปเถอะไอ้หนู ฉันมีเจ้าจิ้งจอกตุ๊ดนี่แล้ว ฉันชนะทุกอย่างที่ขวางหน้า ไซบีม ตาย <laughs> โคตรแรง <coughs> อย่าไปเสียเวลากับเด็กคนนี้นะ ไปคุยลุงคุยกัน อ่า เย่ฮัลโหล ทำทำทำ เจ้าลุงน้อยมาสู้กัน Pokemon แฟน ปิจูเฮ้ยน่ารัก ปิจู จะฆ่ามัน เตรียมตัวตายซะเจ้าปิจู จะพลังแห่งเฟนริวเลยเป็นไง ท่านี้คือ ตายซะ เยี่ยมมาก เฮ้ยกำติดที่ติดพาราไลซ์ซะงั้น กำเบย เบยกำ ชนะยัง ปิกาจูเหรอเออไม่ต้องกลัวครับ ปิกาจู เรามี ปิกาจูใช่ไหม สู้เขาเจ้าหนู เฟอร์เฟส นายเก่งอยู่แล้ว สู้เขาลูก มา ปิกา ปิกา มา คิดจะสู้กันเหรอ เร็วไปสิบปีลูก Fury Attack Yeah Yeah เฮ้ย เอ้า เฮ้ย ระยะนี้ยังโดนอีกเหรอเนี่ย โหยกำเบย ตายซะ อีกทีนึง อีกทีนึง อีกทีนึงสิ โอ้โห ปิกาจูสะบัดหาแล้วเห็นไหม แกต้องตายได้แล้วลูก มา ตายซะ ตาย Fury Cutter Thunder Shock ไม่ ไม่เจ็บ เนี่ย Fury Cutter เป็นไงเจ็บไหมฮะ เออ ตายซะ รู้สึกที่ต่ำที่สูงซะมั่งว่าใครใหญ่ เฮ้ยอะไรมาอัพเลย อ๋อ ต้องมีได้ท่าใหม่ด้วยฮะไหนดูซิได้ท่าอะไร Knock off เป็นท่าไงเอ่ย ผู้ใช้งานจะทำการตบเป้าหมายที่ถือไอเทมอยู่แล้วทำให้ไอเทมนั้นหลุดออกไป เอ่อ ไม่เอาดีกว่า ไม่ไม่ไม่ได้ใช้อะผมไม่ได้ใช้อะ จริงๆนะ โอเคฮะโอเค ไม่ใช้ฮะ ออฟออฟผมไม่ค่อยได้ใช้ เย้ เจ้าไก่น้อย โอ้เฟนริวเลเวลสิบเก้าแล้ว โอ้บิกกี้เลเวลสิบเอ็ดแล้ว ทุกคน level up อย่างรวดเร็วเลย พอมี เอ็กซ์ พี share เนี่ยสบายมากเลยให้ตายสิ อันนี้คืออะไรบิกกี้ Fence นี่คือทำอะไร Target using the protect or detect this is also live อ๋อสามารถทำการโจมตีทะลุไอ้พวกท่าที่แบบท่าป้องกันต่างๆได้ฮะ ผมจะเอาอะไรออกเดี๋ยวโอเค อันนี้กัน มาตาดา โอเคฮะ พร้อมแล้ว เดี๋ยวต้องเคลียร์เทรนเนอร์ในแบบนี้ครบก่อนนะถึงจะไปเมืองต่อไปได้ มาสู้กันต่อฮะลูก ไอ้มาคุยกัน คุยกัน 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 คุย คุย อีหนู คุยดิ เฮ้ย คุย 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 มาดีมาก ดูนี่สิ ฉันเอา Pokemon ที่เพิ่งแลกมา เจ๋งมากเลย ไหนดูสิ ไหนเจ๋งเท่าของฉันหรือเปล่าล่ะ ใช้อะไร เมจิคัพ คอยคิง ดูดูมันดิ ดูมันดูมันดิ้นกับพื้นดิ เมจิคอป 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 ตายซะเมจิคอป ฉันจะใช้ท่าโหยหวน Splash ไม่มีอะไรเกิดขึ้น ตายซะเถอะเจ้าเมจิคอป ท่าของแกรุนแรงเกินไป ฉันไม่อยากจะคุยนะ ตายซะ Splash Splash <laughs> เอาเฮ้ยผมติด paralyze ซะงั้น แกมีโอกาสรอดไปอีกแค่ครั้งเดียวนั้นนะ โอ้ยน่ารัก ตายซะ ตายซะ เปล่าประโยชน์ เปล่าประโยชน์ <laughs> เรียบร้อยครับ อ้าวเยี่ยมไปเลย Splash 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 เจ้าเด็กกาก <laughs> ขอบคุณมาก สบายมากฮะรอบนี้ โอเค ไปกันต่อ เฮ้ยลุงสวนมาคุยกันหน่อยลุงสวน ลุงสวนคุยกัน ปะดัมปะดัมปัมปัมลุงสวนสู้กันลุงสวน เฟเบียน ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้ว เจ้ากุ้งน้อย กุ้งกล้ามกรามเอาละครับผม เฟนริลของเราสามารถจะเก่งมากขนาดนี้แล้ว เลเวลสิบเก้านะฮะ พร้อมที่จะสู้ยิมต่อไปแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวซิว่าไทป์ไม่เจ็บนะ <coughs> ตายซะ ผมลืมทุกทีเลยว่ามันเป็น Pokemon ธาตุน้ำ คิดแต่ว่าจะย่างกุ้งอย่างเดียวอะให้ตายสิ <coughs> มา Psybeam ไม่ใช้ Bubble ผมแพ้ Bubble โอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ Paralyze ติดอีกโอ้ยตายตายตายเฟนริวตายแน่ลูกเปลี่ยน Pokemon ก็ได้มาเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน สู้เขาปิกาจูฉันเลือกนายถึงนายจะตัวเล็กกว่าแต่นายก็มีสิทธิ์ชนะได้ฉันลองดิ มาปิกา yeah ปิกามา พ่นฟองเหรอเฮ้อฉันเจ็บมากเลย ปิกาจูทำอะไรได้บ้างเนี่ยเอ่อ Thunder Shock มา Thunder Shock ฮ่าฮ่าทีเดียวตายสุดยอดมากปิกาจู โอ้โหเลเวลสิบ เลเวลเก้าแล้วนะฮะปิกาจูโหดมาก เยี่ยมเลยชนะแล้วฮ่าฮ่า ฮ่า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  โอเคเราจะไปดูข้างบนมีอะไรอีกอ๋อข้างบนมีมีของให้เก็บมาเก็บของ อีเทอร์ใช้ทำอะไรเนี่ย อ่ามาตัวอะไร จับจับ Pokemon อ่าบีคอมบีจับเลยจับเลยจับมันจับแม่จับเลย <laughs> ควรมันอย่าตายนะ เอากำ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 เฮ้ยผมลืมว่าตัวนี้จะตายแล้วเนี่ย ไหวไหมเนี่ย โอเคจับเลยจับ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  จับจับ จับจับให้หมด ผมว่าผมเป็นคนที่ใช้โปเกบอลคุ้มมากเลยผมจับทุกอย่างที่ขวางหน้า <laughs> เสร็จแล้วล่ะเจ้าหนูไม่อะไรเนี่ยบังอาจมาก บังอาจที่สุด บังอาจที่สุดแก แก นี่โปเกบอลลูกสุดท้ายแล้วนะ จับมัน ได้ซะเสร็จฉันละ เยี่ยม สุดยอดครับ ประทับใจจริงๆ เจ้าผึ้งน้อยเป็นของฉันแล้วฮ่าฮ่า เย่ไก่ย่างเป็นเลเวลสิบเอ็ดแล้ว กล้วยเลเวลสิบแล้วฮ่าฮ่า บานาน่าเดิม double team นะฮะ ไหนดูสิคอมบี้ มันติดกันอ๋อตัวมันติดกันตั้งแต่เกิด <laughs> นะฮะแล้วก็คอยเก็บน้ำผึ้งแล้วก็คอย เวสเวสปินควีนคืออะไรอ่ะน่าจะเป็นชื่อตัวตัวนางพญาของมันนะ เฮ้ยไม่ได้ตั้งชื่ออ่ะอ่ะงั้นก็ตั้งก็ได้ B แบทอ้าวแล้วแบทแมน แบทแมนสู้เขา เยี่ยมครับแบทแมน ไปไปกันต่อ โอ้ย ทุ่งทิวลิปนี่มันยาวจริงให้ตายสิ ผมต้องเข้าไปในนี้เพื่อจะสู้กับ ไอ้อ้าไอ้นี่เจอละมีของเก็บด้วย ลุงลุงลุงสู้กันลุง ลุงสู้กัน ลุงไม่เห็นช่างแกลุงไม่เห็นนะ Net Ball นะ ตาข่าย คุณสมบัติของ Net Ball นะผมจำได้ว่ามันทำให้เราสามารถจับ Pokemon ที่เป็นแมลงหรือว่าปลาเอ้ยไม่ใช่ปลาธาตุน้ำง่ายขึ้นนะ ปั๊มปั๊มปาดำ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  เจ้ากุ้งอีกแล้วผมไม่ยอมผิดพลาดเป็นครั้งที่สองอะกุ้งแกต้องเดินท่านี้ของฉันไซบีมแน่นอนผมไม่ยอมแพ้ จะตายแล้วไอ้ตายสิไซบีมอย่าให้เหลือรอด เก็บมัน สลัดโคเนาะมังอาจมากหน้าฉันเลอะเทอะหมดเลย ไซบีม เย่ ตายแล้ว <laughs> เรียบร้อยครับผม บิกกี้เลเวลสิบสองแล้วเยี่ยม ทำตาดำทำตาดำทำตาดำตาดำตาดำ ปะ จะไปสู่เนื้อเรื่องถัดไปนะ ปึ๊บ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  ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ฮัลโหล อ้าวเฮ้ย สวัสดีคนที่อยู่ตรงนั้นน่ะ รู้จัก Pokemon ชื่อเฟลบี้หรือเปล่าอ๋อมัน เราจับแล้วใช่เยี่ยม เป็น Pokemon ที่ถูกเลือกบ่อยมากอ๋อเฟลบี้เป็น Pokemon ที่ ธาตุ fairy โอเค This turn into the entire Thai match shop system on its head อืมอะไรช่างมาเถอะ เขาจะเถียงกันทำไมเนี่ย คุณหนู I'm Dexio ฉันชื่อ Dexio เมื่อสองปีก่อนศาสตราจารย์ซิงคามอร์ ไว้วางใจฉันให้ทำเก็บเรื่องโปเกเด็กซ์อ่ะฮะ You could call me Pokemon Warrior Veteran อ๋อโอเค Show the way lab so come along yes ไปกันเถอะ ไปกันฮะสู่เมืองใหม่ To the future ผมต้องการฮิลก่อน How so how are you Braxton getting along อ่ะฮะ อ๋อทำให้เป็นเพื่อนกันนะฮะ อ้าวโอเค return powerful เป็นเมื่อ Pokemon ของคุณมี friendship กับคุณที่ดีมากขึ้นจะทำให้รุนแรงมาก ที เอ็ม นี้น่าจะใช้ได้ดีนะเดี๋ยวผมลองดูดีกว่า โอเค ไปเข้าเมือง ว้าว Lumiose City so great เจ๋งจังแล้วสองคนนั้นไปไหนแล้วเดี๋ยวไม่กำกดผิด เอาให้เอายังอยู่อีกเหรอ อ๋อโอเค ไปได้เลยใช่ไหมได้ เยี่ยมเลยฮะ วู้ฮู้อ๋อโอเค Hello I will go aboard อ๋อ ฉันจะนำไปก่อนแล้วกันนะ เจอกันที่แลบได้เลย ตามเธอไปแล้วก็จะเจอกันที่แลบได้เลยครับผม โอเค เยี่ยมครับ เจ้าน้อย น่ารักจังเลยหมาน้อย เดี๋ยวค่อยว่ากัน Hey Hello ตึกนี้เป็นตึกของด็อกเตอร์ซินคมอย Pokemon แลบนะฮะ ให้เราเข้าไปเหรอ ได้เลย เอ๊ะผมยังไม่ฮิว Pokemon เลยนี่หว่าอ่าไม่เป็นไรอ๋อ เดินทางมาไกลจากที่เววินไทม์แต่ว่าในที่สุดก็ถึงจนได้นะ ศาสตราจารย์กำลังรออ่าทนไม่ไหวที่จะรอคุณอยู่ที่ชั้นบนนะ ชั้นสามนะ ใช้ใช้ลิฟต์ขึ้นไปได้เลย โอเค คุยไป Sycamore Laboratory Professor กำลังพัฒนาเรื่องการวิวัฒนาการของมันอยู่ โอเค เอ่อ ชั้นสาม เฮ้ย โอเค ถึงแล้ว <gasps> ศาสตราจารย์ โอ้ yeah ศาสตราจารย์ ในสุดพวกเราก็ได้พบกัน <laughs> นี่เป็นการโดนรองลูกผู้ชาย <laughs> ไม่ใช่ เยี่ยมมากเลยที่เธอมาถึงที่ได้นะ มาตามฉันมาสิ ได้เลย My thank many thanks ขอบคุณที่มาเยี่ยมถึงจาก Many Time นะ ฉันศาสตราจารย์ซิงคมอยยินดีที่รู้จักคุณนะ โอเคนะ การเดินทางเป็นยังไงมั่ง Pokemon เธอเป็นยังไงมั่ง โอเค ขอดูหน่อยสิ อ๋อ เราพบ Pokemon ทั้งหมด สามสิบหก ตัวแล้วนะ โอเค แถวคาร์ลอส โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม โอเคฮะ Well now you do have you do have certain of size อะไรอะ Good feeling about you โอเคฮะ At first I was thinking choosing choosing อะไร town when I was ฮะ อ๋อ ในวันวินทาวนั้น เป็นเต็มไปด้วยเด็กที่ อะไร Veteran Trainer เอโนฮะ อ๋อ รู้จักกับไรฮอนเลสเตอร์เกรสอ๋อ เราเป็นรู้จักกับแม่เรานั่นเอง โอเค โอเคฮะ อืมแล้วก็รู้สึกว่า ฉันจะให้ Pokemon I should give you a Pokemon and have a travel route อ๋อ ฉันให้ Pokemon เธอจากการ อ๋อ มันจะให้ Pokemon เรานะ โอเค Hi brother Shauna Yes sir ขอบคุณที่มาช้านะ Fantastic now you will have Pokemon battle อ๋อ มี battle เหรอ มี battle เหรอ ได้ ฉันชอบ battle อยู่แล้ว มา มา battle กันเลยน้องสาว You have challenged by Pokemon Prefer Sing come on มาเลย บาบาซอว้าวผมชอบตัวนี้บาบา บาบาซอ สู่เขาเฟนรินนายเก่งกว่าอยู่แล้วจัดการเลยทีเดียวหรือทำให้ตายของนาย Flame Charge กำไม่อย่า ไม่อย่าพาราไลตอนนี้เซ่ Flame Charge Flame Charge no Flame Charge สิ Flame Charge ดีมากเผามัน yeah good job brother ฮ่าฮ่าฮ่า บาบาซอตายแล้วนะ ต่อไปคือ Squirtle ได้เลย Squirtle นี่มันเจ้าเต่านี่ผมจะใช้ปิกาจู ปิกาจูสู้เขาปิกาจูสู้เขา Thunder Shock เลย ไม่เข้าเหรอฮะให้ตายสิ น้อยเข้ากระดองไปเหรอเจ้า Squirtle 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 ปิกาจูช็อตไฟฟ้าแสนโวลต์ Squirtle Squirtle มันไม่ตายอีกอะให้ตายสิปิกาจูฆ่ามันปิกาจูฆ่ามันปิกาจูฆ่ามัน Squirtle ตายซะ Thunder Shock ปิกา เยี่ยมครับ เยี่ยมมากเลย Squirtle ตายแล้ว เย้ปิกาจูเลเวลสิบแล้วนะฮะเยี่ยมมาก อ๋อได้ Quick Attack ด้วยโอเค ผมจะใช้แทนท่าอ่า Grow เฮ้ยไม่เอาเดี๋ยว Play Nice เอาออกไปไม่ได้ใช้ เยี่ยมครับ เปลี่ยนท่าแล้วเย่ ซันซิงขึ้นมาได้ใช้ส่งชาแมนเดอร์มาเหรอได้เลยผมชอบอยู่แล้วชาแมนเดอร์ต้องเจอกับตัวบิกกี้ของผม บิกกี้สู้เขาฉันลองใช้นาย มาเลยบิกกี้ มาเลยบิกกี้ ชาแมนเดอร์เตรียมตัวตายเถอะชาแมนเดอร์ อะไรเนี่ย Foresight คืออะไร ปูด ได้ขึ้นมาเนี่ย Smoke Screen ไม่นะ น้อยบังอาจมาก แกต้องตายเจ้าส่งน้อย เฟนไลเฟนคืออะไรไม่รู้ นี่เป็นไงโดนต่อยไม่เข้าเลยตายสิน่าอายจัง น่าอายจัง ไม่นั่นเอมเบอร์อย่าตายนะ บิกกี้ใช้ท่า Quick Attack เยี่ยม ไม่เข้าเลยเหรอ เฮ้ย มันมันจะเก่งไปปะเนี่ย น้อยอย่ายอมแพ้ อย่ายอมแพ้ ขออย่ายอมแพ้ อย่าอ่อนแอเขาต่อมัน ชาแมนเดอร์เก่งเกินไปแล้วน้อยแน่ตายซะ Counter Attack Counter Attack แล้ว นี่แน่ ไม่เข้าเลยให้ตายน่าอายมากอ่ะ ให้ตายสิ นายมีดีแค่นี้หรือไงฮะ อ้อยอ้อยอ้อยอย่าตายนะ อย่าตาย อย่าตาย สู้เขาลูก สู้เขา Quick Attack Quick Attack ใช้เป็นปะเนี่ย นั่นแหละ อีกทีนึงเพื่อความสวยงาม อีกทีนึง Quick Attack สิ สู้มันนี่หนู สู้มันหน่อย พยายามเข้า นั่นแหละ ชนะแล้ว ไม่ ทำไมไม่ชนะเนี่ย ให้ตายสิ ชาแมนเดอร์อย่า ไอ้แก แกไม่รอดแน่ แกไม่รอดแน่ ตายซะ Quick Attack นี่แน่ <laughs> เยี่ยมที่สุดครับ <laughs> วู้ฮู้บิกกี้เลเวลสิบสามทันทีฮะ เยี่ยมมาก เย้เกาไก่ย่างเลเวลสิบสองแล้ว ไหนดูสิ ฮ่าฮ่าศาสตราจารย์แพ้แล้ว ฮ่า you are too much for me you are really something and you <laughs> ฮ่าฉันชนะแล้ว เย้ Serena สุดยอดมากเธอ ฉันตัดสินใจได้แล้วว่า figure อะไรเหรอ คิด ฉันจะ Serena ฉันเธอสนใจที่จะเป็น อะไรอ๋อ เธอเป็นเทรนเนอร์น่าสนใจมากจริงๆ มันเป็นเรื่องที่น่ายอดเยี่ยมมากที่เธอจะต้องเอ่อ if you took อ๋อ Pokemon อีกตัวนึงไปให้เธอ เอ้า เลือกสี่หนึ่งอย่างได้เลยครับผม ให้ผมเลือกอะไร <gasps> ให้ผมเลือกพวกนี้เหรอ มันเป็นเรื่องที่ finale มากเลยนะ นี่ผมคิดถึงสมัยก่อนที่ผมนั่งเล่น Pokemon ภาค Red เลยนะให้ตายสิ ผมจะเลือกอะไรดี บาบาซอก็เจ๋ง ชาแมนเดอร์ก็แจ๋ว สควีเทอร์ก็สุดยอด ผมเลือก สควีเทอร์แล้วกัน ฉันชอบนาย สควีเทอร์น่ารัก สควีเทอร์ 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 จับมันนะ ผมจะเอาต้องเอาต้องแรกตัวหนึ่งเหรอ โอเค งั้นเอาเป็นเจ้าเอ่อปิกาจูไปก่อนแล้วกันนะ ปิกาจูต้องสำคัญ งั้นเอาเอ่อบิกกี้ไปก่อนแล้วกัน บิกกี้เอาไปก่อนนะ เดี๋ยวค่อยว่ากันนะบิกกี้ ฉันต้องการสควอเทิลมากกว่านายนะ นายมันอ่อนเกินไป เยี่ยมเลย Would like to give your Pokemon a nickname แน่นอนครับผม ผมต้องตั้งชื่อมันแน่นอน Michael Angelo ชื่อเหมือนกับในเรื่อง Teenage Mutant Ninja เลยตายสิ Michael มันจะไม่พอเนี่ย N J ไม่ไม่ไม่ J ได้แค่นี้อะแองเจลแล้วกันนะ ได้แค่นี้นะ นายชื่อแค่นี้เลย Michael Angel สุดยอดครับ Yes แน่นอน เฮ้ย Mega Stone ไม่ทำอะไรอ่ะ Blastoise Knight อ๋อ Come now you two pick your Pokemon เธอสองคนเลือก Pokemon ด้วยสิ I don't know which one to pick ฉันไม่รู้จะเลือกตัวไหนดีนะ It's okay take your time ได้เลย อ๋อทุกคนมาแล้ว Hello สวัสดีศาสตราจารย์ เป็นไงบ้างทุกคนสบายดีไหมอ๋อโอเค มันยอดเยี่ยมมากเด็กๆมาเต็มไปหมดเลย <laughs> ถึงเวลาแล้วที่ฉันต้องพูดกล่าวคำว่า Be the best trainer you can be โหยเสี่ยวมากเลยศาสตราจารย์ I want to ask you to help in in solving the mis the Kalos region biggest Pokemon mystery อ๋อ ความลับที่ยิ่งใหญ่ของ Kalos region ก็คือเรื่อง Mega Evolution นะฮะ เป็นการวิวัฒนาการที่ข้ามไปอีกอย่างหนึ่งในระหว่างการต่อสู้ ซึ่ง that's why I gave you the Mega Stone อ๋อ ฉันเลยให้ Mega Stone ไป ซึ่งนั่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากอะฮะ เป็น เป็น เป็นคำใบ้ที่สำคัญมากฮะ ฮะ Mega Evolution งั้นเหรอ What should แล้วเราจะทำอะไรกับพวก Pokédex ล่ะ Trevor my lad is if that was the best trainer mean อ๋อฮะ then ฉันต้องการจะบอกว่า I want you to go to out อ๋อให้เอาไป complete Pokédex Mega Evolution นั้นน่าสนใจมาก โอเค ให้เราไปสืบเรื่อง Mega Evolution มา เพราะงั้น ต้องไปหาคนที่ชื่อว่า Camp Fear ที่เช็คอ๋อ ให้ไปหาที่เมือง Camp Fear อ่ะฮะ ที่นั่นจะมีเรื่องประวัติศาสตร์เกี่ยวกับเรื่องนี้ซ่อนอยู่นะฮะ ฟังให้ดีนะ ถ้าเธอต้องไปที่ นั่นแหละ <laughs> โอเค ต้องยอมรับว่าเอ่อการอยู่กับบางอย่างก็ทำให้เป็นประเด็นกับเธอได้อะฮะอ่าฮะโอ้ยมันพูดเยอะจังเลยให้ตายสิ เอ่อฉันผมคิดว่าการเป็น อ๋อ ความแตกต่างแตกต่างกันนั้นเป็นสิ่งที่ที่เป็นสิ่งที่สำคัญนะฮะ เป็นสิ่งที่พิเศษ Mastering Mega Evolution will definitely set be a part of trainer อ๋อ การที่เป็นผู้ที่เชี่ยวชาญด้านการใช้ Mega Evolution นั้นจะทำให้เป็น Pokemon ที่ยิ่งใหญ่ได้นะฮะ โอเค โอเค ไป complete Pokédex โอเค มีอ๋ออ๋อโอเค เจอคนมากมายแล้ว โอเค นี่นายพูดซ้ำอ่ะ พอแล้วให้ตายสิ I guess I want to make a lot of good memories ฉันต้องการความทรงจำที่กับ Pokemon ไหนดูสิอ่าฮะ โอเค ไปกันเลยไป ฮัลโหลสามสิบเก้าอ๋อฮะอ๋อได้ของฟรี False Swipe เยี่ยมเลย อะไรเนี่ย ฉันทำอะไรมั่งอ่าฮะ โอเค False Swipe นั้นจะหนึ่ง เอช พี โอเค ขอบคุณมากครับ เยี่ยม โอเคครับผม งั้นผมควรจะ pause ไว้ก่อนนะ ไว้เจอกันใหม่ในคราวหน้ากับการ cast เกม Pokemon นะครับผม วันนี้ขอบคุณมากนะฮะ ไว้เจอกันใหม่คราวหน้าสำหรับวันนี้สวัสดี